สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับช่อง BTC ป๊ะป๋าพาลุยนะครับ หาเงินง่ายๆสไตล์สายฟรีกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่หน้าเว็บเทรดของ Binance นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะทำการ staking เหรียญนะครับ ก็คือผมมี IOST อยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ผมก็จะทำการ staking นะครับ เพื่อรับ reward นะฮะ วันนี้ก็ ยังไงนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กด ติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปให้กับผมด้วยนะครับ โอเคนะฮะ ก่อนอื่นเราก็ไปที่ More กันเลยนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ หาคำว่า staking นะครับ staking โอเค เจอแล้วนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ เพื่อนๆก็มีเหรียญอะไรก็สามารถพิมพ์หาได้เลยนะครับ ในช่องค้นหานะครับ ผมมี IOST นะครับ ผมก็จะพิมพ์ IOST โอเค เจอแล้วนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยนะฮะ จากนั้นนะครับเราก็มาดูระยะเวลาในการ stake นะครับ ของผมก็จะทำการ stake ในระยะเวลา 30 วันนะครับ ก็มีระยะเวลาให้เลือกทั้งหมดนะครับ 2 ช่วงเวลาด้วยกันนะครับ ก็มี 60 วันนะครับ แล้วก็ 30 วันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะทำการ stake ที่ระยะเวลา 30 วันนะครับ ดอกเบี้ยนะครับ รายปีก็อยู่ที่ 4.11% นะครับอันนี้เพื่อนๆก็ลองสังเกตดูก่อนนะครับ ว่าชอบระยะเวลาไหนนะครับ โอเค ผมเลือก 30 วันนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็มาดูรายละเอียดนะครับ ในการ stake ของเรานะฮะ เราก็ <coughs> ดูก่อนเลยนะครับจำนวนที่เรามีอยู่กี่เหรียญนะครับ ผมก็จะทำการเลือกสูงสุดนะครับ ก็คือทั้งหมดเลยนะครับ พอเลือกทั้งหมดแล้วนะครับ ผมมีอยู่ 17,630 เหรียญนะครับ ระยะเวลานะครับในการ stake ของผมนะครับ ก็ เดือน1นะครับ วันที่ 2 วันที่ 2 เดือน 1 2022 นะครับ ดอกเบี้ยจะเริ่มจ่ายนะครับ ในวันถัดไปนะครับ นี่นะครับ ถ้าหากว่าผม stake ครบกำหนดนะครับ ระยะเวลา 30 วันนะครับ ผมก็จะได้เพิ่มมาอีก 59.55 เหรียญนะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็ทำการ stake เลยนะครับ โอเค ยอมรับนะครับ กดยอมรับแล้วก็กดยืนยันนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนการ stake ของผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ไปดูที่ wallet นะครับ กลับไปที่ wallet ของเรานะครับ ก็ทำการ stake ทั้งหมดแล้วนะครับ โอเค วิธีการ stake ของผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านใดมีเหรียญนะครับ ที่อยากจะมา stake ก็สามารถทำได้ตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ยังไงนะครับก็ฝากติดตามนะครับ ฝากกดกระดิ่งกดหัวใจกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปให้กับผมนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ